แล้วผมนายเป็นเซนานั้นอยู่เกม Tomb Raider Anniversary นะก็บ้านที่เรามาฆ่าไดโนเสาร์ตัวนี้เนี่ย โอ้โห ยากพอสมควร อันนี้ผมฆ่าใหม่อ่ะ เมื่อกี้เกมมันไม่ save <laughs> ก็เลยมาเล่นใหม่ประชดแม่ง เดี๋ยวดิแล้วไปทางไหนต่อวะทางนู้นนะ อัดช่วงแรกๆก็กระตุกนิดนึง นะเดี๋ยวก็ฉากความอลังการของฉาก โอ้เพิ่มอัตราการกระตุกได้ 100% เอาไปไม่ได้ขึ้นทางไหนอะ ไปกินต้นไม้ไปแล้วโอ้โห เดี๋ยวงมทางแป๊บ <laughs> โอ้ทางอยู่ไหน ไม่ได้ขึ้นทางไม่น่าจะขึ้นทางหินนี้เนี่ย น่าขึ้นไปทางนี้แหละ แล้วขึ้นยังไง เดี๋ยว มันเห็นอะไรแบบ ก็ไม่ได้โหดร้าย เฮ้ย ทางไหนวะไดโนเสาร์ โอ้ย กระตุกจัง ไม่น่าใช่ทางนี้หรือใช่ทางนี้วะ หรือกลับไปหรือเปล่า ไม่น่าจะใช่ เดี๋ยว ไม่ใช่ ไปไงอะ ลง หาทางไปไม่เจอ ทางไหนวะเนี่ยเราต้องกลับจริงๆ ไม่อะยังไม่กลับของมทางสักแป๊บ นี่ข้างในมันมีทางไปอะแล้วขึ้นไดโนเสาร์ไปหรือเปล่า เดินขึ้นไป เอ้ยอะไรกด E อ๋อแมทอิด ไหน นึกว่าทางไป ไปไงวะ งงงวยแล้วควยตุง เอ้ยหรือขึ้นทางนี้ เอ้ยอะไร เราใช่ทางนี้ไม่น่าจะใช่ เอาไงดูวะ เฮ้ยมันเจอทางแล้ว โอเคงมอยู่ตั้งนานนะ นั่นคือเฟืองอันที่3ที่เราตามหา เก็บนะ โอเค ไม่มีอะไรนะกลับนะ กูฆ่าบอสไดโนเสาร์ก็มาเอาเฟืองแค่นี้เลย โอเคไม่เป็นไร กลับก็ได้กลับทางไหนวะ เดี๋ยว เรามาทางไหนวะ นี่เดี๋ยว มันเป็นทางบ่อน้ำใช่ไหม มันน่าจะต่อตรงนู้นดิ ลองไปดู ไม่ลองไม่รู้ ใจคอไม่ค่อยดี เงียบๆวิเวกวังเวง วังเวงตามไปเลย มีอะไรไหม นั่นไง มันต้องลองพิสูจน์ดูว่ามันมีอะไรอยู่ข้างล่าง ขอขึ้นไปหายใจก่อนได้ไหม อุ้ยอะไรวะเนี่ย มีทางแยกด้วย ขึ้นหายใจก่อนไป โอเค ที่นี่ผมรู้ที่ไหนนะ ก็ขอให้ถูกทางแล้วกัน เพราะเมื่อกี้เห็นทางแยกอย่างเยอะ 3-4 ทางสี่แยกไฟแดง กระตุกจัง ฉากอลังการไปเลย โอเค โดดไม่ติดนี่ไม่ถึงนี่นอนดิ้นเลยนะ โอเค นะ ถึงไหม โอ้ยโอเคได้อยู่ได้อยู่ โอ้โห อะไรอีก อะไรอีกตรงนี้มีอะไรอีก โอ้ยอย่าล่วงลาล่าลาล่า ตรงนั้นก็ไม่มีอะไรละ อ๋อ โอเคโอเคโอเค มองนี่ไปเก็บแมทเอดอะ ต้องขึ้นข้างบน โดดขึ้นไม่ได้ด้วย ไปไงอะ <laughs> ประเด็นอะไปไงอะ เดี๋ยวดิ มันต้องมีสักทางใช่ โอ้กระตุก โอเค เนี่ย มันต้องใช่ทางนี้แน่นอน ผมมั่นใจ ผมสามารถผ่านทางนี้กลับไปหาเฟืองทั้งสองอันที่ผมเอาไปติดที่ ตรงนั้นได้ ผมมั่นใจ ใช้ไดเกียว กระตุกจังวะ นะรู้สึกว่าแมปมันจะเริ่มกว้างขึ้นเรื่อยๆแล้ว มันจะเริ่มน่าหลงขึ้นเรื่อยๆแล้ว จริงๆนะ เห็นหางไดโนเสาร์แล้วแบบ แขน จ้าทางนี้เปล่า โอ้โหต้องทยอยลงด้วยเหรอเฮ้ย นั่นไง ว่าแล้ว ชิบหาย โหดร้ายเนี่ย กะจะโดดดีๆแล้ว ไม่ถึงเอาใหม่เอาใหม่ เริ่มเดินทางกันใหม่ ตายบ่อยเหลือเกิน อุ๊ยโอเค อุ๊บ โอเค ไอเทมที่อยู่ข้างล่างเดี๋ยวค่อย เวียนมาเก็บนะตอนเล่นจบแล้ว <laughs> โอเคนะ อ้าว กอดเสาทำไมเมื่อกี้ รักเสามาก เวียนต้องรอบหนึ่ง เวียนกลับโดดโอเคถึงแล้วนะฮะ แต่ต้องโดดดีๆแล้ว โอเค ทำไมมันลุ้นระทึกจังวะ โดดกลับได้เลยไหม ถึงไหมถึงโอเค ลุ้นแน่ โดดไม่ถึงนี่ตาย checkpoint ก็อยู่ไกล เชี่ยงเกไร จริงโอ้โหขาสั่นเลย จริงๆนะ โอเค แมทเดดแมทเดด เขียนแล้ว แล้วรูนี้คือรูอะไร โอ้ยทักเฟซมาอีกใครไม่รู้ ภาวนา ถึงที่ก่อนถึงเฟืองนั้นที่ฉันรอคอย โอ้ กลับทีทำไมมันไกลจังวะ มึงอย่าขาดนะเว้ย อุ้ยโอ้ย รุนระทึกรุนระทึกคึกโคมเสียงเชือกโอ้อะไรอีกเนี่ย โอเคลาสแมทเอ็ด มั้ง น่าจะใช่แหละ ผมมั่นใจ ว่ามันต้องใช่แล้วผมขึ้นไงอะ อ้าว มันมีทางขึ้นได้ด้วย เออบัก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 แล้วบักแล้วเอ้ย อ้าว ไอ้เชี่ยบัก โอเคเมื่อกี้ติดบั๊กนะบั๊กอุบาทมาก ไม่คิดว่าเกมเก่าขนาดนี้จะมีบั๊ก คิดไม่ถึง แต่ก็มีโล่งแล้ว อาการคล้ายๆกัน เหมือนตกจากที่สูง ขาจมดินในธรณีสูบ <laughs> โอ้ ต้องมาเริ่มใหม่ตั้งแต่นี้เลย โอเค เดี๋ยวทางขึ้นอยู่นี้แน่เลยเนี่ย เดี๋ยว ไปเก็บนี่ก่อน เดี๋ยวธรณีสูบอีกโอเคอย่าโดดอย่าโดดอย่าโดด โอ้ยทำไมต้องเวียนอย่างนี้เนี่ย มันน่ากลัวรู้ไหม อุ้ยถึงนะถึงโอเค โอ้ตื่นเต้น ก็ยังไม่เคยเล่นเลยครับฉากนี้ โอเค ได้อยู่ ทางไหนต่อ สไลด์ลงทางนี้เดียว เฮ้ย อย่าล่วง ล่วงอีกแหละ โอ้ โหเกมนี้ต้องใช้สมาธิอย่างสูงนะคนลมเสียเล่นไม่ได้นะ บั๊กก็เยอะ รู้สึกบั๊กจะเกิดเฉพาะตอนแคสด้วยเนี่ยเทพ เกมงั่งอะไรไม่รู้เก่าก็เก่าบั๊กก็เยอะนะผมคิดว่าเล่นเกมไม่เก่าเนี่ย เอ้ยเล่นเกมเก่านี่มันจะไม่มีบั๊กแล้วเนี่ย คิดไม่ถึงจริงๆ อ้าวชิบหายแล้วกูลื่น ลื่นแล้วก็โดดอย่างต่อเนื่องใช้ skill ลิงกังที่ได้เรียนมา โอเค ทางไหนต่อทางนี้ เนี่ยผมก็รู้ผมไปต่อเรื่อยๆเอ้ยนี่มันทางเก่าหรือเปล่า มันก็ไปกับขา มั้ง เฮ้ย เฮ้ยทางเก่าหรือเปล่าเดี๋ยว มันก็ไปกับเขามันเป็นทางเก่านะไม่รู้สิเดี๋ยวไปถึงปลายทางเดี๋ยวก็รู้เองนะ ต้องซีเรียส มันหลอนนะบางทีเนี่ยเสียง บิว สรุปคือแม่งไม่ใช่ทางเก่าใช่ไหม เราอย่าตัดสินใจวู่วามครับ เราต้องใช้ความใจเย็น รู้สึกว่า โอ้ยโอ้ยทางคุ้นๆนะ ไม่คุ้นแล้วใช่เลยนะ คือทางที่เราสไลด์จากนู้นแล้วก็ ตรงไปอีกนิด แล้วก็เลี้ยวซ้ายหน่อยนึง ใช่ไหมวะ เป็นทางคุ้นๆ โอเค ขอให้ไปถึงทางเก่านะ เรารู้สึกเหมือนเดินวนยังไงไม่รู้นะนี่บอกเลยจากใจ นั่นไง นี่คือทางที่เราเลยไหลลงมาย่ะ โอ้แม่งแล้วกูกลับไงอีกเนี่ย อ้าวชิบหายแล้วก็จบพาร์ทเรียงนี้ไปแล้วครับเดี๋ยวไปงม